สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจามตามสไตล์นะคะ วันนี้นะคะ น้องจามจะพามาดูเจ้า XLS ค่ะ สวยแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะด้านหน้าของเรานะคะ เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ เป็นสีดำตัดสีขาว เฮ้ย สีขาวตัดสีดำ นี่นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟ 3 ดวงนะคะ แล้วก็ข้างบนค่ะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นลายแรดนะคะ สีขาวตัดสีดำนะคะ เท่ๆเลยนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ชุดแต่งค่ะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ของเรานะคะ นี่ก็จะเป็น กันชนด้านหน้าเป็นอย่างนี้เลย สวยไหมล่ะ แล้วก็มาพร้อมกับซุ้มล้อค่ะ เป็น ทรงเหลี่ยมของวิกเตอร์นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ มาต่อด้านข้างกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ 20 นิ้วนะคะ เป็นยางซูแม็กนะคะ นี่สวยไหมล่ะ สวยก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหม มาต่อกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีกาบประตูค่ะ นี่ สวยไหมล่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะตัวนี้ มาต่อกันด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมี อันนี้นะคะเป็นครอบกระบะท้ายนะคะ เป็นสีดำตัดสีขาวนะคะ เป็นแบบตัวหนังสือ Ford นะคะ FORD ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้จะไม่บัง layout กล้องนะคะ กล้องถอยหลังก็ยังเห็นอยู่นะคะ นี่มาต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวจามจะพาไปดูภายในรถเล็กๆน้อยๆค่ะ ว่าสวยแค่ไหนของตัวนี้ มาเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นภายในนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ หน้าจอนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด 10 นิ้วนะคะ นี่นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็จอตรงกลางนะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ นี่ โอเค ชอบไหมล่ะรถคันนี้ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของน้องจามด้วยนะคะ น้องจามตามสไตล์นะคะ แล้วก็เพจออนไลน์นะคะ หรือว่าง่ายๆเลยก็โทรเข้ามาหาน้องจามได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจามทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้นี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จองออนไลน์กับน้องจามปลอดภัย 100%ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย